อือฮึ มาบัดนี้อลังการเลยเนาะ ดูศาลาหลังใหม่นะ อลังการอีหลี พี่น้องป้องปาย หอบลูกหอบเต้า
ป้าลุง
ลูกเต้าเด้าดาก
อันนั้นบริสุทธิ์น้ำแม่เลย
ป๊าด ตลอดประเทศไทย พู้นน่ะไปเข้าทางนี้มันจั่งสิเห็น เอ้า
โดดลง เดี๋ยวรถเข้าไปก่อน
โอ๊ย ปวดหัวเดะแดด
อ้าโหดหัวรถเนาะ จอด
มื้อนี้วันพระพี่น้อง ป๊าดโถ โพดโพ
จุน
คนมาวัด
ลงมาลงมาพุ่นเขาสิไปแล้วพุ่น
จึ้น
ไปทั้งวัดพุ่น
ดึงปูมาจิน
ไปทางหน้า ไปเบิ่งทางหน้า มามามา
มามาขมวดมาเปิดขมวด
โอ้ยร้านโอ้ยหนาโอ้ยละ
นี่ก็ขมวด
พี่พี่พี่
ตรงเนี้ยกูกันว่าร้านกับไปในหาอะไร
พี่น้องเราคิดว่าสิบ่มีคนมา
ขมวดที่หลาย มีแต่รถขมวด
คิดว่าสิบ่มีคนมา เพราะว่าหลายโพด
จนไม่มองจอดรถเลย
เออ มีวัด
มีวัดอีกแล้ว วัด กินก็บ่ โอ้ยขี้ฝุ่นขี้ฝุ่น
อืม เขาเจ้าเฮ็ดใหม่เบิดเลยเนาะพี่น้อง ทางนั้นก็เฮ็ดใหม่เบิดเลย บ่อนร้านเราไป อั่น ร้านเราไปกินประจำน่ะ จักไป
พวกพวกเขาเจ้าแบบ
จักไปอยู่ไสละบัดนี้
พวกหวายพวกบ่นนั่นเด้ ก็จะมีของหวายของบ่น ไปหาห้องน้ำก่อนเลยเจ้าก็ เออ
ในสายสิญจน์ซุน่ะ
เดี๋ยวตื่นเต้นมันจะดิ่ง
ยังซึมลึงซิงลิงอยู่ ยังเป็นบ้านอน บ่
แล้วละบ่ หากลับมาบ่
ศาลาหลังใหม่อันนี้พี่น้องเอ้ย โคตรใหญ่เลย อันนี้ อันนี้ทำพิธีหยังอันนี้
สะเดาะเคราะห์สูตรรดน้ำอิหยังประมาณ
อ๋อ สูตรรดน้ำ อ๋อ คันสูตรรดน้ำแล้วมา มา อั่น มุมนี้เนาะ โดยโดย คนหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
ชวนอ้ายย่างหน่อยกว่าเฮ้ย
ฉันลงยัง
ถ่ายรูปคู่กันนะฮัมเด้อ
เฮ้อ บ่ถ่าย เฮ้อเลย
ถ่ายรูปคู่กันเด้อ
มามี่มา
ไป
น้อยถ่ายมา
อยู่นั่น
คือบอกถูกต้องไหม
เนาะ แล้วเจ้าเต้นดอกไม้มันอยู่ทางนี้ก็คือ
อืม ที่ย้ายมาอยู่พี้บัดนี้
เนี่ยมันอยู่ทางนี้
ป๊าดโต เราบ่ได้มาหลายเดือนพี่น้องเอ้ย เรามาตั้งแต่มาลาด อั่น มาลาดแม่น้อย พระธาตุโพน สาธุ อยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิป โชคดีปีใหม่ทุกคนทุกท่าน
สบายดีปะลุงเนี่ยเต้เฮ้ย ไปดิปะลุงนะลูกสร้างหน่อยมาเด้มาก็สบายดีปะลุงเนี่ย
โอ้ยไอ้ก้อนสบายดีปะลุงแน่ ทางไง
โอ้ <chuckles>
บ่สนหยังทางนี้
อืม
กูอุ้มอย่างเดียว
ช้างหำ ยามเห็นช้างอยู่บ่ เอ้า
ไปเฮ็ดเนาะ
ไปเฮ็ดน้องหยังก็บ่ โอ๊ย
ให้ใส่ชินก่อนนี่ใส่ชินถูช้าก่อน นั่งซะ
มาเบิ่งช้างนี่มานี่ จูมอีกแล้ว
อืม เห็นคนหลาย
จูม
นอนบ่อิ่ม
มาเบิ่งสร้างกับปุกกี้นะไหม มาเบิ่งสร้างกับปุกกี้นะไหม
นี่มาเบิ่งช้างน้อยมา
ไปไหมลูก
เออ
มาเบิ่งสร้างกับปุกกี้
แขนกูปวด
พี่น้องดีแต่ว่าบ่ อั่น บ่ร้อนแดดปานใดพี่น้องมื้อนี้ คันแม่นแดดร้อนคือแต่เก่าที่เรามานะ โอ้ย เข้าไปย่างในตีนจนสิโพงเบิด
นี่
โดยโดยโดย ไปนะแม่เอ้ยมีไปแล้วได้น่ะ
เออ แม่มาซะ ไปไปห่มตาลพู้น ไปห่มตาล
ไปเอ้ยมาเลยไป เป็นจิ๋มนั่น
โธ่ มีแต่ให้จุ้มอย่างเดียว
จูบมีแต่จูบ
มีแต่ไหนจุ
ลงนะแม่
อืม
แม่มันผู้ชายผู้ชาย
ดอกไม้ธูปเทียน
อืม จักหน่อยจะไปเอา ไปแหน่ ไปไส
เอาสิลงมา
หึ เบิ่งแหน่นะ น้องนะ บ่ได้ย้านอันนี้นะ โอ้ <laughs> ไปนำมีพู้น ย่างตามหลังมี เฮ้ย เว้าพื้นดอกดาวเรือง ไผปลูกดอกดาวเรืองนั่นคือสิได้ขายดีเนาะ
บ่อุ้มแล้วเว้ยใหญ่บ่แห้งเลย
อื้อ บักเฒ่าเฒ่านี่สิมาให้อุ้มอยู่นะสู มัดนำฮอดสิบ่ทันดอกไม้ก็
มันเท่ากัน
เอาอีก เอาก็บ่ต้องจูดให้มัน
เอ้าล่วงอีเลย
<coughs>
เออ ดึงลง
อืม
เออที่จุ่มลูกจุ่มอยู่
อืม
ถือดีๆลูก อ่าดีๆลูกนุ่มทรงฟองสินะ เออจุ่มอยู่ดอก
อันใดอีกแล้วไปใส่อีกแล้วลูก
เอามายืนอยู่พี่ มีแคปภาพนี่ หันหน้ามาหน่อย
หันไปหากล้องพูด
พี่พี่หันหน้ามาพี่ พี่พี่
พูดหาตรงนี้พูด เอายัง
เด้เจ้านี่ก็มี
อยากได้สอง
มีแต่ให้อุ้มพี่น้องป้องปาย เห็นคนหลายเพิ่นว่าให้จุ่ม
อยากได้ถอน
อยากได้ถอน
บริซอง
อยากได้ถอนของลุงได้ถอน
อืม
นี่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  ถือไว้เด้อ ถือไว้ยุ่งเด้อ ถือไว้ยุ่งเด้อ เออ ทู
คือ
พูดพูดทูหันหน้าเข้าไปพูดลูก ทู
คุณช้านะไหม
เบิ้งยัง
เออ เฮ้ย อันนั้นเขาเจ้าเอาเฮ็ดใหม่เฮ้ย เดนะศาลาทางนั้นนะ บ่อนเขาเจ้าบ้านะ พี่ย้ายมาทางหน้าบัดนี้นะ นี่ อยู่หน้าเลยเต็มเต็ม
ดูในเนาะ
แคทแนมไปประเทศอันซีซุกกำลังบ้าอยู่ มากับไผเนี่ยวะ
มองจูดหน้าเศษหลายอันเนาะคุณ เฮ็ดทุกอันประตูขึ้น
ฝากถึงกรรมการเด้อ กรรมการพระธาตุอันพระธาตุโพน
อันนี้จนว่า
ขยายบ่อนจูดเทียนแหน่ <laughs> ให้มันมีทุกมุมนะจ๊ะให้ยุ่งบ่ โดยขอบใจเด้อ โดยขอบใจเด้อ ใจเด้อ
เออไม่ก็ยังไม่ดอกลูก
จุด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 
มื้อนี้ก็เป็นวันพระใหญ่เนาะพี่น้อง วันที่ยี่สิบเก้าธันวาคม ก่อนปีใหม่เราก็เลยสิมาไหว้พระธาตุโพน
มันกิน
วันศีลใกล้สิปีใหม่เขาเจ้าเลยมา แม่นบ่ อ๋อ หั้นแหละใกล้สิปีใหม่ เราเองเราก็ยังเลือกมามื้อนี้ <laughs>
ลุงกีเดี๋ยวน้อย
ไปจูด
แล้วที่จูดอยู่ของอีน้อยนะ
ไผก็เลือกมามื้อนี้เพราะว่าใกล้ปีใหม่แล้วเด้พี่น้องก็เลยพากันมาขอพร หนึ่งในนั้นก็เราเอง ก็เลยพาหลานหลานมา จักเป็นหยังเดะ
มาก่อนไปจูดจ้าเอาน้องค่ะ
ของของน้องน่ะบ่ต้องจูดนี่ของน้องนี่ อย่าว่าเด้อสูมันจั่งได้จูดอีกนะ มันตกถูกมันร้อนเดะ
ของหลาน อันนี้นะของหลานก็อยู่กับไอ้กอนเด้อ
ระวังเด้อน้อยน้อย นี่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 มาจูดพี่
เอาน้องมาลูก
โซน <laughs> มันแสบได้ไก่น้อยนี่ เดือนสามนี่ก็งานนมัสการพระธาตุโพนพี่น้องเอ้ย สามมื้อสามคืน เที่ยวงานจนตาเหลือกพู้นล่ะ มื้อนี้ก็พาหมาน้อยมา หมาน้อยจอมแสบ มีแต่ให้แม่จุ้ม จุ้มแหน่ จุ้มแหน่ โอ้ มันบ่แม่นว่ามันเบา
เออสรุปเลยแล้วไอ้ของมันน่ะ
เป่าแล้วน้อย เป่า เป่าให้มันดับนะ อืม
นี่เด้ในของหลานนี่ลูก
ไปไปไป
ปะปะ พี่น้องจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ สาธุบุญแล้วก็ขอให้โชคดีปีใหม่ทุกคนทุกท่าน เนาะ มื้อนี้เราก็มาให้พี่น้อง ขอพรผ่านผ่านจอพี่น้องเนาะ อ่า เราสิจึ้งไว้สักสามสิบวิพี่น้อง ให้พี่น้องได้อั่น ให้พี่น้องได้ขอพรผ่านจอเนาะพี่น้องเนาะ อะ อะ
เอา
หึ
ข้างหน้าเป็นภาษาเออคราวนี้ก็ได้ปะ
อธิษฐานขอพรเอาเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ขอพรผ่านจอก็ได้เดะ โอเค ส่ำนี้ล่ะ